เนี่ย น้ำ โอ้ย ผมฟู น้ำ <laughs> ใสดี โลกอาบมาแล้ว เออ เหรียญฮอดดิน เหรียญฮอดดินเลย เฮ้ย โถ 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 เอา มันเอารถมาใส่ เอารถเขามาใส่มา มันใส่คนมา เดี๋ยวตีเอา มันจังอยู่ ใส่ถังไปหดเอาติ คือบ่เห็นฮอยรถมา เฮ้ย ยาย ยาย ฮอยรถก็คือบ่เห็นเข้ามา เข้ามาใส่ จังสิเข้ามาหด คือเอารถมาแล้วเอาน้ำไป พากันไปเอาน้ำไปฉีดเอาติ เอาน้ำใส่ถังไปฉีดเอาติ เนาะ มันบ่ มันลุกกระดอกกระเดียเนาะ ก็เลยบ่ มันเฮ็ดได้นะ
คันจังซี่มันก็ยังว่าพอตัด
เออ จังเสียเป็นตาตัด <laughs> ซ้ำแขน ซ้ำด้ามมีด เนี่ย เออ เออ เนาะ เออ ทดสอบมันคือว่านะเนาะ ว่าหลายกว่าหมู่สมัย หลายพันต้นน่ะนั่น เออ อันนี้ 3,000 หนึ่งนี่เนี่ย เอามาซื้อมาเนี่ย อันนี้ 3,000 เนี่ย เออ งามดีเนี่ย จังเสีย งามดี ถือว่าน้อยใหญ่ก็เป็นปกติมันนะเนาะ น้อยใหญ่ก็ได้ พอได้อยู่หรอก เอา โอ้ อันนี้คันซั่วปีหน้ามันก็ <laughs> ซั่วฮอดปีหน้าบ่เป็นธรรมดาเด้อ ซุมนี่เด้อ เอาชดเชยกันเอา เอาต้นน้อยมาใส่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ใส่ต้นน้อย เนี่ย ลองจ้างเขามาไถดูเนี่ย ไถเลยเนี่ย ไถแล้วก็เอามันมาเสียบเนี่ย หมุนเบิดละไม้ซ้ำเนี่ย 2 ไร่กว่าอยู่เนี่ย แต่นี่ 2 ไร่กว่า แต่อยู่นะ 20,000 กว่าบาท นี่ก็ได้เนาะ 20,000 กว่าบาท ก็สิเอาไปถิ่มสัก 10,000 ค่าแรง ค่าพันธุ์ ค่าจีปาถะ หมื่นกว่าได้ก็
ผู้มาดูแลมัน
ซ้ำเก่าอีก
ซ้ำเก่า
เออ ปล่อยมันอันเดียวเนาะ บ่สูดหัวแล้วมันสิยุบเลยเนาะ
เออ ไว้นี่ละ
กบหญ้าไปพร้อม
มันเป็นปุ๋ย
กบหญ้าละ โรงงานเขาบอก อันคนยังป่วยอะ โอ้ มันเป็น
มันหยัง
โรงงานอีหยังอัน คือยังน้ำแข็งเถอะ
หึ โรงงานน้ำแข็ง
คันมัน คือจังใส่รถตู้อันนี้ซะดอก
รถตู้น้ำแข็งเนาะ
เออ ทางว่าท่านนั่นมืด
ตาว่าบ่
เออ เอาละ ให้สั้นเกินให้